นุ่งโจงห่มสบายสวมผ้าลายไทยผ้าไหมมัดหมี่
นุ่งโจงห่มสบายสวมผ้าลายไทยผ้าไหมมัดหมี่
แต่งตัวตามประเพณี
แต่งตัวตามประเพณี
ท่องเที่ยวราตรีวังนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยไปเที่ยวกันเอ่ยงานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์เราแต่งชุดไทยไปเที่ยวกันเอ่ย ปะแป้งตกแต่งทรงผม
แสกกลางปั้นกลมดอกไม้ทัดหู
ปะแป้งตกแต่งทรงผม
แสกกลางปั้นกลมดอกไม้ทัดหู
งานใหญ่ที่คนไทยเชิดชู
งานใหญ่ที่คนไทยเชิดชูทั่วโลกรับรู้งานวังนารายณ์งานแผ่นดินพระนารายณ์งานแผ่นดิน
3 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ ซึ่งจะมีงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ ก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาร่วมชมสำหรับกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีในปีนี้นะคะ จะมีบ้านวิถีไทยและมีการแสดงของเด็กนักเรียนในจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยการจัดสวนในพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ซึ่งจัดอย่างสวยงามเป็นประจำทุกปีนะคะสำหรับปีนี้จะมีอะไรที่โดดเด่นก็ เรียนเชิญมาชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ